สวัสดี คุณมังกร แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 79 ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะผู้ที่เกิด 22 ธันวาถึง 19 มกราเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงลูปครึ่งหลังของสิงหา 64 กันดีกว่าว่าสำหรับคุณมังกรที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว พลังงานความรักความสัมพันธ์ในด้าน dark ด้านมืดของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะสามไม้เท้า คุณมังกรบางคนอาจจะกำลังอยู่ในลักษณะของมีปัญหาเรื่องของมือที่สามนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามนะ King of Swords คุณกับเขามีปัญหาปากเสียงกัน แน่นอนนะคะ อันนี้เป็น common เลยนะคะสำหรับการที่มีใครบางคนไม่ได้คบคนเดียว ไม่ได้คุยคนเดียว มีพลังงานของมือที่สามเข้ามาซ้อนนะคะ Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง relationship นะคะของชาวลัคนาราศีมังกรนะ Queen of Wands มันเหมือนกับว่าศีลไม่เสมอกันคุยกันเริ่มแบบเขาเรียกว่าไม่ลงรอยกันนะคะ มีปากเสียงกันนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะอาจจะไม่ยอมรับนะ หรือทำเขาเรียกว่าอะไรอะบ่ายเบี่ยง โมโหนะคะ ซึ่งคุณมังกรหลายๆคนอาจจะดิวกับคนที่มีพลังงานแบบนี้อยู่ตอนนี้นะคะห้าไม้เท้าเป็นการ confirm เรื่องของปากเสียงนะคะ confirm เรื่องของปากเสียง ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะสี่เหรียญต่างคนก็อยู่ในมุมของตัวเองนะคะ อยู่ในมุมความคิดของตัวเอง ฉันถูกเธอถูกนะคะ แล้วก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำผิดนะคะ แล้วอาจจะมีการจับได้อย่างนี้มาหลายครั้งนะคะ เลยทำให้คุณมังกรของเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามีปัญหากันเนืองๆไม่ว่าต้องพูดอย่างนี้นะ The World มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ Hermit มีใครบางคนเปลี่ยนไป มีใครบางคนนิ่งนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ The Magician คุณมังกรกำลังใช้สติใช้ปัญญาว่าจะจัดการจับผิดยังไงดีนะคะ หรือจะทำให้เขายอมรับในสิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณมังกรยังไงดี King of Pentacles คุณกับเขามีปัญหากันแน่นอนนะคะ และ อาจจะไม่คุยกันในบางคู่บางคนนะคะ มีการเงียบ มีการแยก มีการหายนะคะ มีความห่างในเรื่องของพลังงานนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม แล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีมังกรต่อ จะเกิดอะไรขึ้นนะ 10 ไม้เท้า มือที่3เนี่ยมาจาก งานนำพามา หรือการเรียนนำพามาก็ได้นะคะ การมาของมือที่3เขาก็จะอ้างว่างานยุ่งนะ เรื่องงานเพื่อนร่วมงาน คิดเยอะคิดมากเป็นสาเหตุให้เรากับเขาเนี่ยมีปัญหามีปากเสียงกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น แล้วคุณมังกรเนี่ย โดยเซนส์แล้วแบบ รู้เลยว่าเขาเปลี่ยนไปนะคะ fertility มันเป็นลักษณะของ คุณมังกรมีแฟนอยู่นะคะ หรือมีคนคุยอยู่ แล้วคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณมังกรคนเดียวนะคะ หรือในทางกลับกัน คุณมังกรเนี่ยมี คนของตัวเองอยู่ แล้วแอบไปบริหารเสน่ห์ก็ได้ แต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วแน่ๆนะคะ King of Cups เขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะ แล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรในสิ่งที่ตัวเองทำด้วย เพราะนั้นคุณมังกรก็จะต้องเหนื่อยนะคะ และทางที่ดีที่สุดก็คือ ต้อง เขาเรียกว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถจะชัดเจนได้นะคะ ขยายพลังงานต่อ ขอบคุณ 9,800 คนนะคะ ที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่าขอบคุณ 90,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณรีวิวดีๆนะ ใน EP ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็น EP ที่ 78 แล้วก็ คนที่ปรึกษาส่วนตัวกับแม่มดเนี่ย เขียนรีวิวให้แม่มดดีมากๆเลย ขอบคุณจริงๆนะคะ จักรวาลบอกว่าอะไร Give your relationship a chance คุณจะให้โอกาสเขาไหมล่ะนะ แล้วในคุณมังกรบางคนอย่างที่แม่มดบอกว่าให้โอกาสครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ Romantic feeling เขาทำอย่างนี้ตลอด คือถ้าเป็นลักษณะของการขอโอกาสก็จะพูดดี จะปรับปรุงตัว จะไม่ทำอีกแล้วนะคะ blah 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 attraction หรือในทางกลับกัน เขาอาจจะบอกอะไรคุณมังกรแล้วคุณมังกรรู้สึกว่า เชื่อหลงคารมก็ให้ระวังไว้นะคะ ซึ่งพลังงานของคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีคารมที่ดีนะ และยิ่งเวลาที่คุณมังกรไปถามหาความชัดเจน เขาจะยิ่งแบบพลิก ลิ้นของเขาไปเรื่อยนะคะ เขามีความฉลาดในการใช้ คำพูดนะคะก็ให้ระวังไว้แล้วกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรและชาวสองนะคะอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาไหมนะในคุณมังกรบางคนในบางคนอยากรู้ว่าตอนนี้เขาจะตัดสินใจเลือกใครนะคะและถ้าในบางคนอาจจะอยากรู้ว่าวันนี้ตอนนี้เขามีเจตนาอะไรกับคุณมังกรกันแน่ในด้าน dark ด้านมืดพลังงานทั้งหมดเป็นคุณมังกรไปทำกับคนอื่นก็ได้นะคะแม่มดบอกพลังงานด้าน dark ด้านมืดจากรูปเท่านั้นคุณมังกรไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลยแม่จะเป็นคนบอกพลังงานให้คุณมังกรเองนะคะลองไปอ่านรีวิวแม่มดสัก5รีวิวจากหลายร้อยรีวิวดูแม่มดได้จากไพ่ครูบาอาจารย์แม่ซึ่งสำหรับนี้เปิดพลังงานด้าน dark ได้ 100% เลยนะคะยังไงก็ตามแต่ จองคิวมาใน inbox นะคะเพจแม่มดSARAHหรือ ID Line ด้านบนนี้นะคะ ถามครูบาอาจารย์ให้ ชาวลัคนาราศีมังกรดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ กับคุณใน EP นี้นะคะครึ่งหลังของสิงหา เขาบอกว่าคนคนนี้เป็นคู่กรรมเก่าของคุณนะคะคุณให้อภัยเข้ามาหลายครั้งและในหลายๆคู่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความผิดครั้งแรกด้วยซ้ำนะคะเป็นครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4แต่คุณมังกรก็ยังอึดและอดทนกับคนคนนี้อยู่เพราะฉะนั้นแม่มดก็บอกได้เลยว่านี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาทำผิดเรื่องเดิมๆนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณมังกรข้ามผ่านพ้นอุปสรรคความรักนี้ไปได้นะคะแล้วก็ขอให้แคล้วคลาดจากโควิด -19 นะเอาล่ะทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะที่โสดนะผู้ที่เกิด 20 ธันวาถึง 19 มกราใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมังกรที่โสดนะคะ ใบแรก Queen of Wands คุณมี Queen of Wands 1 คู่แล้ว พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดSARAHนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มือที่3นำพามาด้วยงานหรือการเรียนนะคะเช็คต่อว้าวใบนี้ออกมาเลย Ace of Cups มีใครบางคนไปเริ่มต้นความรักใหม่นะคะหรือคุณมังกรที่โสดอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักใหม่ก็ได้นะคะสองไม้เท้า ให้ระวังว่าความรักใหม่ที่เข้ามาจะเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะเช็คดูดีๆก่อนว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะ Temperance เช็คต่อทำไมเป็น Temperance มีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายถ่ายเท Devil คือในคนมังกรบางคนอาจจะดีกว่าคนที่เจ้าชู้อยู่แต่ยังไม่ได้ in relationship เป็นแค่คนคุยหรือมีคนเข้ามาคุยในช่วง loop ก่อน EP นี้หรือภายใน EP นี้ก็ให้รู้ไว้ว่าให้ระวังไว้ว่าเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะเจ็ดไม้เท้าอาจจะมีการบล็อกกัน อาจจะรู้แล้วแล้วเพิ่งจะมาบล็อกใน EP นี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เช็คต่อ สี่ไม้เท้าอาจจะมีการกลับมาของใครบางคนที่มีพลังงานแบบนี้นะ King of Cups คนที่มีพลังงานของความเจ้าชู้นะคะ เช็คต่อ Knight of Pentacles อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยมากกว่า1คนนะคะ ในบรรดาคนที่เข้ามาคุยเนี่ย อาจจะมีบางคนที่เป็นคนเก่าๆ ก็มีความเป็นไปได้ เป็นพ่อตัวดีแม่ตัวดีของคุณนะ10 ดาบ คุณมังกรค่อนข้างที่จะคิดมากหรืออาจจะอยู่ในภาวะที่ต้องตัดสินใจว่าจะใครดีนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น แม่มดจะขยายพลังงานที่ชาวลัคนาราศีมังกรนะ ถามจากครูบาอาจารย์ ถามจากจักรวาลให้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดีไซน์ คุณมังกรยังรักคนเก่าๆอยู่อะนะคะ แล้วเป็นคนที่ทำให้คุณมังกรเนี่ยเจ็บนะคะ เจ็บมาแล้วหลายครั้งนะ Triumph คุณยังรักเขาอยู่จริงๆนะคะ คือเขาเป็นคนที่เลิกเจ้าชู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณมังกรก็ต้องทำใจในเรื่องนี้นะคะ ถ้ายังคิดว่าจะไปต่อนะคะ สามไม้เท้า คุณมังกรมีสามไม้เท้าอีกหนึ่งคู่ คุณมังกรตกอยู่ในพลังงานของรักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามคนมีเจ้าของ คนมีครอบครัว คนมีพันธะ คนมีภาระนะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะ ขยายพลังงานต่อ ขอบคุณสำหรับ 9,800 คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่า ขอบคุณ 90,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า แล้วก็ขอบคุณรีวิว แม่นวัวตายควายล้มใน EP 78 ที่ผ่านมา รีวิวแม่งดงามพระราม 8 จริงๆ ลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ ถามจากจักรวาลมีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีมังกรที่โสด Worth waiting for จักรวาลบอกว่าคุณจะได้เจอคนที่พอดีและดีพอกับคุณนะ แต่คงไม่ใช่คนที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ Forgive and learning ให้ถอดบทเรียนนะคะ แล้วก็เจ็บแล้วจำด้วยนะคะ ผิดเป็นครูนะคะ Stay optimistic about your love life จักรวาลบอกให้คุณคิดบวกเข้าไว้กับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่าไปคิดลบๆ เพราะว่าอะไรที่ไม่ดีเราก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ เพราะนั้นชาวมังกรที่โสดหรือชาวสองอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาไหม ตอนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ เขาจะเลือกใคร เขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ หรือในบางคนกลับมาแล้วเขามีเจตนาอะไรนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นนะคะ คุณมังกรไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลย แม่จะบอกพลังงานทั้งหมดให้คุณเองนะ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดสัก5รีวิวจากหลายร้อยรีวิว คุณจะอยากปรึกษาแม่มดซาร่านะคะ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ID Line ด้านบนนะ แม่จะถามครูบาอาจารย์ให้ด้วยไพ่แม่SARAHซึ่งสำหรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวแม่ได้หลายร้อยรีวิวเลยเพราะสามารถเปิดพลังงานด้าน dark ด้านมืดได้ขมังเวทมากๆนะคะ คุณมังกรปวดใจนะ เพราะเขาอะไม่ชัดเจนและเขาเป็นคนที่มีเจ้าของมีพันธะมีภาระซึ่งคุณมังกรเข้าไปโอกาสจะเข้าไปเป็นมือที่3มีสูงมากแล้วเดินออกมาด้วยความเจ็บปวดนะคะกว่าที่จะออกมาได้ ก็ให้ระวังไว้ว่าถ้าในกรณีที่เขากลับมาอีกนะคะเอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวมังกรใน EP นี้ยังไงก็ขอให้แคล้วคลาดจากโควิด -19 นะคะ See you บ๊ายบายชาวมังกร